เราวางงานบนโต๊ะ ไม่มั่นใจว่าเอียงนิดๆหน่อยๆ แต่เราอยากจะวางให้ตรง เพื่อให้เครื่องวิ่งราบรื่น ใช้แสงเลเซอร์ช่วย เรากดขึ้นลงเครื่องจะวิ่งตามแกน ใช้แสงเลเซอร์ไปที่ขอบงาน ได้ขอบล่างแล้ว ให้กดขึ้น แล้วสังเกตลำแสง จัดงานขอบบนให้เสมอลำแสง กดลง ดูแนวทั้งแนวอีกทีหนึ่ง กดขึ้น เท่านี้ถือว่าตรงเท่าที่เป็นไปได้ละเสร็จแล้วครับ